ตลอดหลายวันนะครับที่เดินทางไปกิจกรรมการมอบโคกระบือให้พี่น้องคนตาบอดที่นี่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ให้การต้อนรับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
โครงการนี้นับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับคนพิการการเลี้ยงโคและกระบือเนี่ยค่ะเป็นวิถีชีวิตหนึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วนะคะ
คุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างในวันนี้
ชื่นใจค่ะ ดีใจที่โครงการเขาช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าควายนี่มันช่วยประโยชน์ช่วยทำกิจกรรมได้ทุกอย่างแล้วก็
มีอาชีพเนาะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของนายพัฒนาชัยศักวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ให้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ท่านนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของคนตาบอด ก็เลยอยากให้คนตาบอดเนี่ยมีอาชีพ
ที่สำคัญนะครับทำให้ตาบอดของเรานะครับมีศักยภาพที่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตได้นะครับผม
ที่เราตาบอดมาเขาเขาไม่ทิ้งไงค่ะ เขาช่วยเหลือตลอดค่ะ
คุณพ่อคิดว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์ไหมครับ
มีประโยชน์เอามากๆเลยครับควายนี่สามารถที่จะช่วยทำอะไรได้ทุกอย่างครับ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวครับ อีกทั้งยังสามารถต่อชีวิตโคกระบือไม่ให้ถูกฆ่า นี่เป็นโครงการดีๆ ที่ทางสมาคมได้ทำให้กับพี่น้องคนตาบอด
มีความสุขนะคะที่ได้รู้ว่าพี่น้องคนตาบอดของจังหวัดเชียงรายจะได้มีโคกระบือไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้วก็ในอนาคตสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตัวเอง
ขอบคุณที่เขาช่วยเหลือที่เขาดูแลเราเขาไม่ทิ้งเรา
ฝากขอบคุณทุกทุกท่านที่ใจบุญและบริจาคเข้ามาสู่คนที่ยากไร้ที่อยู่ข้างนอกอย่างคนพิการ
นะครับขอบคุณพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือเหมือนกับท่านได้ต่อชีวิตต่อบุญต่ออะไรต่างๆนะครับมันเป็นทะเลบุญและที่สำคัญครับสร้างภาระให้เป็นพลัง
คนตาบอดเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ก็ใช่ว่าเราจะขาดโอกาส ถ้าหากพี่น้องประชาชนคนไทยให้โอกาสกับคนตาบอด พวกเราก็สามารถที่จะพบแสงสว่างได้
ผู้พิการสายตาต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก อยากจะมอบโคกระบือให้คนตาบอดได้มีอาชีพ ช่วยเหลือคนตาบอดได้ไม่มากก็น้อยแต่ทางสมาคมก็จะช่วยเหลือคนตาบอดให้ได้มากที่สุดค่ะ